พี่ไม่มีเงินใช่ไหม เงินที่บอกว่าหล่นอยู่รถเพื่อนก็ไม่มีเป็นไม่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาถูกไหม
เมื่อวานเมื่อวานเบิกมาแล้วพันสี่จริงๆค่ะ
สรุปเบิกหรือยืม
ยืม ยืมเพื่อนค่ะที่จะไปกู้
พี่ พี่โกหก โกหกจนตัวเองเบลอ จนตัวเองสับสนค่ะ โกหกจะไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนฉันโกหกไปแล้ว
ของฟรีไม่มีในโลกนะครับผู้ชมครับนี่ครับเจ้าของร้านเสริมสวยนำคลิปนี้มาโพสต์ลง TikTok นะครับประจานพฤติกรรมของลูกค้าครับลูกค้าหญิงคนนี้นะครับมาใช้บริการคือหนีบสระแล้วก็ไดนะครับค่าบริการนะครับก็คือราคาเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แค่นั้นครับ แต่ราคาไม่ใช่สำคัญครับเพียงแต่ว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยเธอใช้บริการเสร็จแล้วเธอไม่มีตังค์จ่ายครับ คือก็พยายามพูดคุยกันนานอยู่พักหนึ่งนะครับเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าก็คุยกับ พี่คนนี้นะครับผมได้มีโอกาสติดต่อไปหาคุณแพทคุณแพทคือเจ้าของร้านที่เกิดเรื่องนี้นะครับคุณแพทบอกว่าคือเงินแค่ร้อยเดียวแหละแต่เพียงพี่คนนี้เนี่ยเขาไม่จ่ายและมีคอมเมนต์เนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอใช่พี่คนเดียวกันหรือเปล่าที่มีพฤติกรรมที่ไปใช้บริการแล้วไม่จ่ายเงินนะครับเนี่ยครับปรากฏว่าคลิปนี้เป็นไวรัลมากนะครับหลายคนบอกว่าได้เหรอนะครับ เจ้าของร้านพยายามสอนว่าอย่าไปทำแบบนี้กับร้านอื่นนะนะครับหลายคนบางคนบางคอมเมนต์ฉีกประเด็นไปเลยครับไม่ได้สนใจว่าเรื่องไม่จ่ายเงินสนใจว่านี่ทำแล้วเหรอนะครับทำไมผมยังไม่เหมือนเหมือนคนไม่ทำผมเลยนะครับเจ้าของร้านก็อัดคลิปอธิบายบอกว่าเขามาแค่สระไดแล้วก็หนีเท่านั้นก็ได้แค่นี้แหละแถมไม่จ่ายเงินอีกต่างหากแน่นอนว่าหลายคนชื่นชมว่าเจ้าของร้านมีน้ำใจนะถือว่าไม่เอาเรื่องถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเรื่องนี้อาจจะถึงตำรวจแล้วครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ปล่อยกลับบ้านไปสบายใจบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับร้านอื่นนะลองไปดูคลิปครับ
คนอื่นไหมนอกจากมีเบอร์แม่
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีเบอร์แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้หนูก็จะคิดว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก หนูให้ไปร้อยหนึ่ง แต่พี่อย่าไปหาทำอีกนะคะ
แต่พี่ไม่ได้
พี่จะไปไหนก็ตาม
แต่พี่ไม่ได้โกหกว่าโทรศัพท์ที่เคยฝากไว้สามร้อยจริงๆพี่ไม่ได้โกหกสาบานได้
แล้วเรื่องกระเป๋าเงินหล่นโกหกใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกหกค่ะเมื่อวานพี่เพิ่งไปยืมเพื่อนเพื่อนมาค่ะ
ไปยืม อ่า เมื่อกี้บอกเบิกจากบริษัท
นั่นแหละก็คือเป็นเป็นเงินของบริษัทเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนี่แหละค่ะแต่ว่าทีเนี้ยบังเอิญอ่ะก่อน
พี่ความสามารถเยอะจังเลย ไหนจะร้านก๋วยเตี๋ยวไหนจะเรื่องเครื่องกรองน้ำ
ไม่ใช่ไอ้นั้นคือพี่ไปสมัครงานเผื่อเอาไว้เพราะว่าตอนแรกอ่ะคือพี่เดินแล้วเท้าพี่มันเจ็บไง
พี่เอาความจริงค่ะ ตอนนี้พี่ไม่มีงานเลย ถูกไหม
ไม่มีใครเอาหรอกแบบเนี้ย ที่ไหนเขาก็ไม่เอาเพราะว่า
หนูกำลังจะไปเปิดประตูให้พี่ไปแล้วนะ แต่พี่ชงเรื่องขึ้นมาเอง ของพี่ค่ะ หยิบค่ะ
ทำไมล่ะคะให้กลับ
หยิบของค่ะ
ให้กลับเหรอคะ จะให้กลับไปก่อนเหรอ
พี่พี่สำนึกไหมคะ ตอนนี้พี่คิดยังไงอยู่คะ
คือตอนพี่จะไปรำให้วันแล้วก็พี่จะเอาโทรศัพท์ไปจำนำมาค่ะ
พี่ขอโทษช่างหนูหน่อย ขอโทษช่างหนูหน่อย
โทษด้วยนะคะพี่เดี๋ยวตอนเย็นถ้าเกิดว่า
ขอโทษดีๆค่ะ
ถ้าหนูจำนำได้หนูเอาตังค์มาให้เลยจริงๆ
คราวหน้าอย่าทำแบบนี้ไม่มีตังค์ไม่ต้องเข้า
ขอโทษช่างหนูค่ะ
ค่ะ
พวกหนูนะพี่ทำงานอ่ะเหนื่อยกว่าจะได้เงิน คราวหน้าไม่ต้องทำแบบนี้กับร้านอื่นอีก ถ้าไม่สงสารนะไม่ปล่อยออกจากร้านนะ นี่สงสารเราเป็นคนที่ตัวอีกตัวนู่นตัวนี่ไม่มีความจริงเลย ไม่มีก็ไม่ต้องทำ
ขอโทษช่างหนูอีกทีค่ะ
เออไม่เป็นไร
อย่าไปทำกับใครอีกนะคะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำมา
ไม่ต้องค่ะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปหาทำกับใครอีกนะคะ พี่ถ้าเป็นร้านอื่นเขาเอาเรื่องพี่นะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว